สบายดีเด้อพี่น้องเด็กน้อยก็กลับมาแต่โรงเรียนมื้อนี้โรงเรียนหยุด ก็เลยพากันสิไปควายเขียดทรายเนาะ อยู่หวยพู้นแหละ กับน้องเนยน้องอาซาในรายแดดจ้าอะไรปะลูกเอ้ย โซลาร์เซลล์เฮาไหลเต็มที่เลย ป่ามันก็สิมาอยู่ในนี่ปูมีตัวใหญ่ๆเนย
ค่ะ
เห็นแต่หาง ถ้าเบิ้ง มันสิขึ้นมาให้เบิ้งเด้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 พูขึ้นมาเลย
อืม คือแต่หาง
แต่แล้วมันก็พูขึ้นมาให้เบิ้งอีก มันมาเล่นน้ำมันมาฝนตกเด้เด้เด้เห็นหางไปอีกเลย
อืมไปอีกแล้ว
เด้เด้เด้พูขึ้นพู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 
นี่นะนี่นะ
พู พอได้โตเนาะ
น่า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 ซะอ๋อตัวบักใหญ่ๆเนื้อ
เฮ้ยเด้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 ป้าตัวใหญ่เนาะ
มีตัวใหญ่ๆอะวะ
อืมน่าน่ะ
เด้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 
ตัวบักใหญ่น่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นละ
อืม
เงามันเนาะ
น้ำมันไหลแห้งป๊อดโถ
เดี๋ยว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 
ตัวใหญ่ดีมา สบายดีปะลุงแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวสบายดีป่าลูกดีป่าลูก
สบาย
ไปย่างปลาลงห้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาซูมแซวอยู่
มันเย็นเย็นยัก
เย็น
ปลาเลยน้ำหนาวมันสูงก็ยังบ่ได้นะ
เย็นแล้วขึ้นมาแต่บาดาล
ปลาน้ำน้ำมันก็บ่ได้หนาว
<laughs>
อยู่ในน้ำใช่ ถ้ามาอยู่ในน้ำมันกาเลยนะใช่ มัน
มันบริษัท
มันต้องหายใจอยู่น้ำอยู่แล้วปลานะ
เออ
อืมถ้าบ่มีน้ำมันก็ตาย
พอมันหายใจในน้ำได้
ปลาหมักน้ำ
มือเอาขวดเอาของได้ได้เหมือนนึง
คนนะหายใจในน้ำได้แค่หนึ่งนาที
ไปได้สิมาเนาะ น้องเนยก็ไปน้ำคนละของน้องเนยก็หลักซาเขากันเพิ่นนะ เฮาคนเดียว ลงหวยพอละปะลุงเอ้ย ฝากเบิ่งฝากส้มไปเด้อทีมงานหาเขียด เนาะโด
โด
โด
มาบดสีโต
มาเบิดเลยมาก็ได้
ลูกอะลูกกุ้ยก็ไปจะเก่งนะ
ไปไปพอกันอยู่หวยเย็นๆพอละปะลุงเอ้ย
แล่แล้วก็เห่าพร้อม มันแหล่มันเห่าเลยพอมันออก เหมือนมัน
ฮอดหวยละเด้อป้าลุง หาแข่งกันอยู่กับเด็กน้อยมือนี่ น้อยว่าหกจะโตแหละห้วยบ่คือสิได้ลายไว้แท้
มันหายใจก่อน
มันพอลงหลีแล้วมาปลูกเลยเด้ เด้
อือ
มันเลย โอ้ยสุจับขอค่อยเข้าเดียวกับท่านดอก
นี่นี่ตัวเป็นไงนี่
ไห้
นี่
ยกให้ป้าลุงบ้างดูลูก
นี่ตัวกบอยู่
อื
นี่
มใช่
ได้แปดโตทั่วกันทั่วสิบโต้เลยนะ
โอ ห้วยฝ่าควายละแม่เฮาขนาดน่ะ
หมูมันมาเก่งไง ไปไปไหนบ้าง
เขาก็ได้กระปูเขาก็ได้ตัวหนึ่งก็เขียดหน่อยตัวหนึ่ง
จะจะตัวอะไรไหมเนี่ย กูไม่เหนียว
เขาก็ได้ตัวเดียว
อึบเลยขอไว้เลยตัวเลยนะ
น่าเด็ก
อึบเลยเรื่อง
โอ้ยเดี๋ยวกระทัน
เสียงมันอึบเลย เออมันคือบาดคือเสียนเลย นี่เห็ดที่มัน นี่เรียนนี่ ในเก่าตัวเลยเด้อ
โอ้มันใช่เขาเนี่ยเบิ้ง
นี่เข่าตัวแล้วแม่นี่
บ่ได้บ่เฮา
สิบตัวเลยเด้อ
โอ้ย
เอานี่ว่ามันเหนียวเขียดเลยมันก็เหนียวกันนะ
นี่เฮาก็ได้ตัวหนึ่งเขียดน้อย
ทุกคนสิบตัวแล้ว
เขียดน้อยๆ ยังพันในหอดเขียดซ้าย โอ้ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้
น่ะประมาณเด้อ
สิบเอ็ดโตแล้ว
โอ้ยชามาน่ะดี เออ
โอ้โอ้
ไปน้ำเขาก่อนไปลูกเลย
โอ้ นี่เลย ฮะ ชม เอานี่เลย เอานี่อย่าเลย ไอ้ชีวิตเอา แบบนี้บนอีกเลย
บ่มีวะเออนี่ นี่จ้าพี่น้อง
ใส่สิบเอ็ดโตเลย นี่เด้นี่
เอาเอาได้อีกแล้วนะ
สิบสองเลยเนาะ
อืม
ซึ่งมันเป็นแปลง ยังสุดเลย เด้นี่
ได้อีกแล้ว
สิบสองตัวบ่ สิบสามเลย โอ้ยยังอีกเลย ยังสู้อ่ะ ขาก่อน
นี่ เดี๋ยวน้ำล้างเข้ามา ติดเลย
อืม
นี่นี่ เบิ่งไก่โผล่เจ้าพี่น้องก็เห็น
อืมมัน
ได้อยู่เด้อ เจ๊มา
ยังสบายดี
โอ้บรรยากาศเย็นดีขนาดอยู่ห่วย
มาเข้าไปเลยมา หนูตุ้มลงไปมาไปเลยมาค่ะแล้วตุ้มลงไปเลย นี่นี่บท่าน
มา นมันมัน มาแล้วนี่เฮาก็ได้
นั่นสิกุดตี
โอ้ยเฮาก็จะเป็นสิที่มันสิตายแล้ว มาแล้วนะจ๊ะ นี่ นำเขาติดๆเลยเฮากันนี่พี่น้อง
ไม่ได้มาสิบแล้ว เอาหนึ่งหนึ่ง เอา หนึ่งไป เอานี่ มันบอกนี่ นี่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 
นี่
เอานี่
ตาลุง
สิบห้าสิบหก
หาเขียดแข่งกันบึน เอ้า หากับเฮาบ่
สิบห้าสิบหกไปเด้อ
เอ้ย
นี่เด้ดิสิบเจ็ดล่ะ สิบเจ็ดละเด้อ เป็นยังปุ๋ย
เอาไหม
นี่แหละ
มันกกมัน ไปแล้วเสียงคำบอก
ไหนอยู่ซะ เต็มไปถึงไป
นี่ ตะปุกเลย
เด่น
อืมมาแล้วจ้ะ เนยจะได้หรือบ่แล้วเนยนะ
ฮะละและ
บ่ ได้แล้วลูก อืม เขาจะขึ้นมาอยู่เบิดคือกัน
มาจะใส่ อะไรเลยนะ
เย็นได้แล้วเนย
นี่ได้ได้ตัวเติบ
บ่ฮ้อนได้มานี่
ตะกี้นะ
บ่มีบ่
อู้ได้ไร
เบิ่งบ่อนบ่อนเขาบ่ควาย เล็กน้อยบ่ควายนี่
ไปไปคุยวางไป ไว้วางไฟ ที่หัวใจ
ไปไว้ได้ก็บ่เห็นเด้อ
อือสักครั้งกู เห็นคุณคะ ได้เลย
อืม
ไม่หวังจริงละ อืมไม่เสีย
เห็น
นี่นี่
ได้บ่
เด่นนี่ตัวบางใหญ่มันหนังของผม เขาขอต้นไม้
บ่ไม่ใช่สุมานพง
เป็นหมูใหญ่ก็ได้
สุมานใช่สิจ้ะ
เอาหน่อยหน่อยนี่ นะ
กินข้าวสุมาน ให้เด็กหน่อย
ฮักเก่งและเออฮักเลยเป็นหมูมักใหญ่นึง ถ้าหมูฮักมันก็ไปแต่วัน ก็จะเป็นหมู
มาอยู่เด้อบอนี่ก็ได้ ได้อยู่ กันหน่อย ได้อยู่สามสี่ตัว สิท่านเด็กหน่อยอยู่บ่ยังวะ <laughs> เด็กหน่อยชวนแข่งได้นี่ หน่อยแห้งไปไวขนาดเพิ่นน่ะ ลุกๆเลย จะได้หรือบ่ได้ไปหอดผูแล้วจ้ะ ได้อยู่บ่เนย นี่ มาถ่ายปลาลุงเบิ่งว่าคือบ่เห็นเลย เข้าไปอีกค่ะ หวยใส่ใส่ ไม่ใช่เลยเห็นอุ้ยนี่สองตัวเลย นี่พี่น้อง สองตัวเลยสองตัวสองตัว นี่ มาแล้ว บอลเดียวเลย สองตัว พอมันอยู่ก็อยู่ใกล้กันก็อยู่เนาะ นี่นี่อ๋อตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ ไปดูเลยอืม ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่แล้ว อู้ นี่ได้อีกแล้ว เอ้ยที่ท่านเนยแล้วละกำลังซ่านะ แต่ว่านั่งมันอยู่ยากนะไปผู้เดียวนะ ไปก่อนหมูรูปๆหรือได้เหนื่อย นี่ได้อีกแล้วนี่ นี่ได้อีกแล้ว นี่ครับ นี่ได้อีกแล้ว แต่จ้าวางหวยคือมันแท้เขา มันเป็นตามนี้ เจอกระดินเฮาควายมันไปแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ เฮาบ่เห็นมัน ขึ้นมาใหม่ เอาควายไกล นี่ได้อีกแล้ว ได้พักดังคม อุ้ยเห็นบ่ปุ้ย นี่ได้อีกแล้วเด้อป้าลุง มาอันนี้บ่นี่ได้ติดๆเลย เอาแม่ปุ้ยเอาแม่ ได้อีกแล้วปุ้ยเอ้ย เห็นเนาะ ยังไงเนาะ นี่ เจอมันอยู่ได้บ่นะจ๊ะ ถ้าควายบอลไม้บอลได้มันแห้งมันอ่ะนะ นี่ได้อีกแล้ว ได้เอาได้เอาเด้อบัดได้กันนะ
หาปาก
เนยใส่ลุย คือได้ยินเสียงปากคนบ่
ว้าวว้าวว้าว
ปีน้ำหมักเหมา ป๊อปกระโพกกระโพกมันดกเนาะ ผู้ ดกอีหลีหมากอันนี้นะ มันหมากบ่ใหญ่อืม มันคือบ่โฟกัสเนี่ย
องุ่นเป็นหัวเนาะ
อืม
เอาหัว
หวานคักอีหลีเนาะบัด
เออ อาชีพว่าลูกแม่อะไร
อืมแซ่บบ่ล่ะคะกินให้ปลาลุงบังดู พูดจาดพูดจาดอยู่
มือเปื้อน
อืม ผู้น้องเนยแห้งไป อ๋อถั่วหมากมันบริหน่อยๆความมันหลาย โอ้โอ้ สิดึง
น้ำเนี่ยเป็นน้ำเดี๋ยวขาวบ่เป็น
เบิ่งไกลๆปลาลุงเลย
น้ำน้ำเน่าเป็นไร น้ำเน่าเป็น
มันหมากมันพันชุก อืม ยกไปด้วยรอ โห ดำหงอยู่เนาะนะจ๊ะ ป้าถูกปากอยู่พุ่น หมามุ้ยหมามุ้ยหมากตำแย่ นี่พี่น้อง
อืม
มันอยู่ในนี่เขียดทาง หันไป
ใส่เป็นไหมดึงโอ้
หมุนป้าหมุนนะนะโอ้ยมึงดูไปนำ
ซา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 
ไม่ได้ซ้ำหนึ่งกับเห็นนะซาไปแล้วนะมันตายนะ
ค่ะ
นั่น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 แนมไปก็เห็นนั่นใบตองนี่คุบเอาเออ
ค่ะคะ
นี่บุงดูเฮาเฮ็ดนะพี่น้องเขียดสตัน นี่ เรื่อง
มึงมานอนอีกแบบบ่
รับอักไล่มันลดไล่มันลดให้เอามันขึ้นเทิงผู้
มึงในเซ
มานะ
ตี ช่วยเขียนดีๆนะมึงแนวเต้นไปอีกเลย
น้ำเต้นไปแล้วออกไหม เมื่อเมื่อเมื่อ
เมื่อพูดไปไปแบบนี้ ไป เส
หมุนควายเขียด
เสเสน้ำ
ได้อยู่ไรอยู่นี่ก็ มานอยู่ แต่บางสิบปลายโตแล้ว มันหกก็เลย ตั้งไว้ไม่ได้
ต้องคุยกับคอนี่อันนี้ต้องไปไหนนะ
อาแม่ เด้อ อืมชั่วขึ้นฮอตเทิงพุ่นละซะ
อืม
ได้บ่
เย็นมัน
มันก็ชั่วไปเท่านี้แหละ
น่านี่
น้ำห้วย
ตัวไหน
ยังร้ายถ้าห้วยบกก็สิได้ร้ายอยู่
ก็บ่เห็นเลย
นี่สัวสัวมานั่น
ไปอีก เออ
อือฮึ ได้บ่
เสียงควายเลย อย่ายุ่งเขียนนะ
กระพังก็สั้นๆซะ
นี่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 เขียนไส้เขียนไส้ตัวปึ่งปึ่ง
<laughs> พอดีมันแขนตายพอดีบ่
เออคนอย่าตบเออคนอย่าตบเออคนอย่าเตบไฟมือจะตบไฟมือตบนะ อุ้ยฮะหลัดเขียนชน